212นะฮะแหมเกือบมาไม่ทัน อัลสตอม 4204
โปรดทราบที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีความประสงค์
ถึงก่อนเวลานะครับ
ชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องนะครับ
ประมาณ 2 นาที
จากรถที่สถานีที่รถธรรมดาที่
ก็เคยทำคลิปรีวิวการเดินทางไปแล้วขบวนนี้
212 จากรถไฟไปรษณีย์สถานีปลายทางสถานีกรุงเทพมีโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
นานมากนะครับปีที่แล้ว นะครับ ก็เหลืออีกประมาณถ้าไม่นับวันนี้นะท่านผู้ชมวันนี้วันที่19นะครับ อีกประมาณ6วันเราจะเดินทางกันนะฮะ ตอนนี้ก็รอเวลาออกนะฮะ 6:13 รถธรรมดาเที่ยวแรกที่จอดชุมแสงในทุกๆวันนะครับในยามเช้า
โปรดทราบ
ออกได้ฮะ
สถานีเตรียมรถธรรมดาที่รองที่212จากรถไฟสถานีต่อไปปลายทางสถานีกรุงเทพ จากสถานีชุมแสงไปแล้วจะส่งผู้โดยสาร
ออกตามเวลานะฮะ
นครปฐมบางปะอินบึงบอระเพ็ดปากน้ำโพนครสวรรค์ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
รถธรรมดาที่นั่งบ่อยสุดในชีวิตนะครับ ฮะ อ่า